สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ ปลาดุกยายลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ ดับความคาวค่ะ ผัดใส่มะเขือนะคะ มีใบกะเพราใบมะกรูด พริกแดงซอยค่ะ พริกแกงยายปั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เปิดเตาแล้วนะคะ หยอดน้ำมันค่ะ ใส่พริกแกงเราลงไปผัดเลยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พริกแกงเราหอมแล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ ใส่มะเขือลงไปค่ะ เราใช้ไฟแรงแล้วนะคะ ยายจะเติมน้ำอีกนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ นิดหน่อย น้ำตาลทราย ผงชูรสนะคะ ใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดนะคะ ดับกลิ่นคาว ปลากับมะเขือเราสุกแล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ตามด้วยพริกสีแดง พริกแดงซอย หอมน่าทานมากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือเสร็จแล้วนะคะ กับข้าวของยายวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ